นี่แต่งงานกับผู้หญิง อย่างนี้ดีนะเจน
คะ
เออถ้าเกิดแต่งงานเสร็จแล้วก็เจ้าบ่าว สักทะเบียนสมรสใส่ข้อมือเลยนี่
อืม
เจนโอเคไหม
มันยากนะที่จะทำแบบนี้ เพราะว่าหลาย ๆ คนบอกว่า โอ้ ตอนที่เอาออกนะ สมมุติเลิกกัน อะไรอย่างเงี้ยจะลบออกเนี่ย
เอาก็จะไปเลิกสิอย่าไปเลิกนี่เขาแต่งงานกันเขาจดทะเบียนสมรสกันเขาก็สักทะเบียนสมรสเลย
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ดีใจค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจ
อ่าเดี๋ยวดูฮะ
โอ้โฮ
เป็นเจนนี่ดีใจเลยใช่ไหม
<chuckles> ดีใจสิ
ใช่ไหมหมายถึงว่าแฟนแต่งงานเสร็จปุ๊บสักทะเบียนสมรสที่ข้อมือนี่เจนดีใจเลยนะ
ก็เหมือนประกาศให้โลกรู้ไงว่าเนี่ยมีเจ้าของแล้วนะแต่งงานแล้วนะ
อ่า นี่ เอาจริงนะเอาจริงแต่สักอยู่ฝ่ายเดียวนะฝ่ายผู้ชายผู้หญิงเขาไม่สักด้วย
ค่ะ ไม่ ๆ
แต่ด้วยความรัก
ค่ะ
ใช่ไหมนี่ผู้หญิงท้องอยู่เดี๋ยวลูกคลอดมาสักหน้าลูกอีก
เออใช่แล้ว
สักหน้าเมียเอารู้แล้วรู้รอดชื่อเมียนี่สักไปแล้วที่หน้าอกนะตั้งแต่คบกัน
ค่ะ
นี่คนจริง
รักมาก
รักมากดีใจไหมเจนนะถ้าเจ้าบ่าวทำอย่างนี้เนี่ย
อื้อฮือ
ก็เลยไปคุยกับคุณนันทวัฒน์ เอื่อมเวชอันนี้ก็ชมนะเพราะว่าอายุสามสิบสามแล้วก็ทำให้ภรรยาได้ขนาดนี้นะครับ สักหกชั่วโมงอะฮะ ดูสิเอาจริงรอบนี้ไหนๆแต่งงานกับ ภรรยาที่ชื่อว่าดานพลอยพันธ์หรือว่าคุณอุ๋มอิ๋ม แต่งสักที นะมีทะเบียนสมรสก็สักมาอยู่ตรงนี้เลยเผื่อมันทำใบหายอะไรหายก็ดูตรงนี้ได้
ย่อส่วนมาไว้ที่แขนของตัวเองค่ะ แล้วก็โชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูอย่างภาคภูมิใจเลยนะคะ บอกว่าจดไปเนี่ยทะเบียนเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมปีที่แล้วที่หัวหินเนี่ยแหละ แล้วก็กำลังจะมีลูกด้วยกัน เพราะว่าภรรยาท้องอยู่กำหนดคลอดคือกันยายนนี้ค่ะ คุณเก่งสามีเนี่ยเขาเล่าว่าเขาเป็นคนชอบสักอยู่แล้ว แล้วไปดูอินเทอร์เน็ตเห็นว่ามีคนสักทะเบียนสมรสก็เลยได้ไอเดีย ก็อยากจะได้สัญญาสัญลักษณ์เตือนใจบ้างว่ารักภรรยามากแค่ไหน
ดีดีดีมาก ช่างสักนี่เป็นผู้หญิงก็มีประสบการณ์เขาก็สักให้ นะชมนะคุณเก่งนะ ก็รักเมียมากก็ดีละก็สักก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะเดี๋ยวฟังเสียงนะครับสามีฮะ
เขาจะสักเป็นทะเบียนสมรสเลยค่ะเขาเอา บอกเราเลย ใช่ค่ะแล้วก็ถามเหตุผลเขาเขาก็เลยบอกว่าเขาว่ารัก รักหนูยิ่งกว่าชีวิตเขาอีก เขาเลยขอมีทะเบียนสมรสไว้ข้างๆกายตลอดเวลา แต่ทุกคนเขาก็นับถือใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเป็นคนชอบรอยสัก และถ้าภรรยาควรอยู่ตรงไหน ภรรยาต้องอยู่ข้างกายเราตลอดเวลาครับ ผมเลยคิดว่าใบเนี้ย ถึงเราจะทะเลาะถึงเราอะไรมองมันไว้ เรามันจะดีทุกอย่างมันจะดีเองครับ ถ้าเราเห็นมันเราก็จะจิตใจก็จะอาจจะเย็นลงอาจจะเรื่องทะเลาะกันอาจจะไม่มี
สุดยอด
แล้วขนลุกเลย
โอ้
คือโรแมนติกมาก
โอ้ไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้เลยอะ
คือสักเอาไว้เพื่ออะไรเพื่ออนาคตถ้าเกิดทะเลาะกันจะเลิกกันก็ดูนะเธอ นี่
เตือนสติ
เราเคยรักกันขนาดไหน
เตือนสติ
เตือนสติเห็นไหม
เออ
เอาเอาบ้าง
นี่ เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีภรรยาอยู่ที่อกด้วยนะกับลูก
เอาบ้างเอาบ้างไหม
ค่ะ ไม่เอาค่ะ
เห็นไหม อ่าเห็นไหมอ่านี่ชื่นชมคนคุณเก่งชื่อคุณเก่งนะ
ค่ะ ภรรยาโชคดีมากนะคะ
คุณเก่งนะครับ